โจ๊ะ
โอ้ย
โจ๊ะ
โอ้ย ใส่อย่างนี้ตายพอดีครับ
โอ้ยโบ๊ทใส่พริกเพิ่มมาโบ๊ท
โอ้โห เหมือนเหมือนท้าทายอ่ะท้าทายแล้วใส่อีกใส่อีก
หนึ่งสองสามเจอเจออันนี้ก่อนหนึ่งสองสาม เอ้าเจอเจอเจอ บอกเลิกก่อนเลยไม่เปลี่ยนมาผ่าน
ต้องต้องมีจังหวะการตำด้วยครับ
เจอเจอเจอเอ้าเจอเจอเจอชิบแตกเลย
เอาละครับสวัสดีครับโจโจ
เอามึงไม่ไม่เร็วอะครับเอาใหม่
อ๋อ สวัสดีครับโจโจ
วันนี้อยู่กับพวกเรา
โจโจ
ช่อง FADSAYONG
โจโจ
Channel ก่อนโอ้เออวันนี้อยู่กับช่อง
อ๋อใช่ไหมโจโจ
FADSAYONG Channel นะครับ
โจโจ
เอ้ยมันพูดโจโจ้อะอย่างวะ
โจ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  เอ้ยงงเลยเอ้ยไม่งงหรอกทุกคนก็
ไม่งงไม่งง
ทุกคนก็ต้องรู้รู้จักแล้วครับร้านส้มตำโจโจ
โจโจ้ อ้าวเอ้ย
นี่นี่นี่โอ้โหเสียงมาก่อนเลย
เสียงมาก่อนเลยเสียงมาก่อนเลย
มาก่อนเลยครับเอาคิดดูดิ
อันนี้ยังไม่ได้เข้าไปในร้าน
วันนี้ก็คือเราจะมากินแบบส้มตำโจ๊ะโจ๊ะนะครับ
อ่ะดูสีดูสีเสื้อก่อน
ดูสีเสื้อคือแบบ
มาพร้อมความเผ็ดร้อน
ร้อนแรง ตากล้องเนี่ยสีแดง
แดงหมด
ร้อนแรงร้อนแรงไม่ได้ไม่ได้โปรโมทเสื้อนะนี่
ใช่ ไม่ได้โปรโมทเสื้อเลย
เออโอเควันนี้ก็คือแบบอยากมาลองความเผ็ด
คือเราก็
ไอ้โน่ว่าไงวะนะ
ก็เป็นร้านส้มตำที่แบบสุดที่สุดในช่วงนี้อะนะ
ปกตินี่ปกติมึงกินเผ็ดไหมอะแค่นี้ก่อน
อ่ะกินเผ็ดไหม
ไม่กินวันนี้ไม่กินนะ
ไม่กิน
อาโนไม่กินเผ็ด
มึงมึงได้กินแน่วันเนี้ย
เออ
มึงแบบ
ยัดใส่ปาก
คือดูมาจากหลายช่องแล้วมึงแบบพริกกะละมังนึงอะ
อยากเป็นคนถ่ายเลยอ่ะ
เคยไม่ได้
อยากเห็นว่า
ไม่ได้
ไม่ไม่คนไทย
ไหนสลับที่กันครับ
คนไทยก็โดน
คนไทยก็ต้องโดน
อ๋อ
คนไทยก็โดน
ต้องโดน
ก็อยู่ตรงนี้แหละ
ต้องโดนหมดคือไอ้ไนท์กินเผ็ดไม่ได้ก็ต้องโดนก็คือปกติพี่ก็กินพริกเล่นเป็นอาหารแบบเป็นประมาณกิโลสองกิโล
กินเป็นของเล่นเลยเหรอ
ฟังมึงฟังคำมึงไว้นะ
เออ
มึงฟังคำมึงไว้นะ
คือแบบไม่อยากจะร้องว่าแบบจะทำลิ้นที่พังได้บ้าเปล่า น้องๆ
เราก็เห็นจากหลายช่องเลยที่แบบมากินที่ร้านเนี่ยส้มตำโจโจ้ตอนแรกเราก็พอเราเห็นมากแบบเปรี้ยวปากอ่ะคือมันอยากโดนอ่ะอยากลองอ่ะ
อยากได้อยากได้อยากโดนนะครับ
เฮ้ย
ใช่
น้อง
มาสลับกินเผ็ดมาเนี่ยแบบพ่อตกใจอะไรเงี้ย
เออเขาก็จะรู้ป่าวะ
เออ
ไม่รู้
คือ
ลอง
หรอก
แบบไปไปกินที
ลอง
ไม่รู้ไม่รู้เชื่อกูไม่รู้หรอก
ละคนเนาะเออ
เออสลับกินเผ็ดเลยเอ้ยทำไมไม่ไม่ดีวะ
เออเขา เผลอพ่อเขาไม่มองอ่ะว่าเป็นแฝดอ่ะเขาไม่มองหรอกเขาเห็นใส่เสื้อสีเดียวกันเขาไม่ไม่สนใจอะไรแล้ววันนี้ก็แบบโจโจ
เออ อยากโดนด่าครับ เออแล้ววันนี้ได้ข่าวว่ามีช่องหลายช่องมาถ่ายด้วยเนาะ
สี่ช่อง
โจอยู่ไงกูโจอยู่
อ่าพูดต่อพูดต่อพูดต่อ
โจโจ โจโจ โอเคปกติร้านร้านเขาจะเปิดกลางโต๊ะหกโมงแต่ตอนนี้คือเขา
เออ
ร้านเบเกอรี่ยังไม่ปิด
ยังไม่กลางโต๊ะ เออ
เออตอนนี้ยังห้าโมงอยู่เลย
ใช่เราก็ต้องรอเขากลางโต๊ะแล้วเราก็
ใช่ซึ่งร้านเขาไม่มีที่จอดรถนะครับ
ไม่มี
ถ้าอยากจอดนู่นตามป้ายเลยลูกค้าที่มากินส้มตำร้านนี้ต้องจอดที่
เมเจอร์
เมเจอร์รัชโย
เมเจอร์คือตรงข้ามนู่นด้านหน้า
ตรงข้ามเมเจอร์รัชโย รัชโยธินไปเดี๋ยวเราไปดูหน้าร้านกันเลยครับ ไป เราเราไปหาพ่อกันดีกว่า
ก่อนดิเขาล่อล่อล่อกันก่อน
น้องน้องดูพริก
เฮ้ย พ่อสวัสดีครับสวัสดีครับ
เจอ
โอ้ยมาถึง
เจอ
ของจริงอ่ะเอ้ยอันนี้ของจริงนะของจริงนะนี่
มากี่คนห้าคนพอดี
จัดตัวใหญ่
ไม่รอดสักคนเลยเหรอพ่อ
ไม่รอดไม่รอด
ไม่รอด ไม่รอดเลยตายอย่างนี้มึงตายแน่
เฮ้ยกลับแล้วนะ
เฮ้ยเฮ้ยไม่ได้ไม่ได้
เฮ้ยเฮ้ยใจเย็นโอ้ไอโน่ไม่ได้ไม่ได้พ่อผมผมหน้าเหมือนกันไหม ผมหน้าเหมือนกันไหม
ไม่รู้พ่อยังไม่ดูพ่อเมาแล้วพ่อไม่เข้าที่ละเยอะ
โอ้ย
เจอ
โอ้ย ใส่อย่างนี้ตายพอดีครับโอ้โห
เตรียมพ่อพ่อก็เตรียมตัวอยู่แล้วเข้ามาแล้วนี่มั่นใจตัวเองยังมา
โหก็เพราะ
มึงต้องมั่นใจตัวเองก็เข้ามา
ผมมั่นใจอ่ะร้อยร้อยทั้งร้อยอ่ะ
มามามั่นใจร้อยเปอร์เซ็นต์เจอเจอเลย
ปกติผมกินพริกเล่นเป็นอาหารนี่ ผมยืนดูแล้วผมเก็บข้อมูลขโมยสูตรพ่อไปขายได้ไหม
ได้เลยแล้วแต่มึงจะจัดมันคนละต่างกันมันคนละอาชีพกัน
เฮ้ย มันต้องแบบ
เจอ
เฮ้ย
ตัวกินถึงกินน้ำตาลนะมึงไม่ใช่ชิโร่นะมึงก็โจมตีกูอีก
ไอ้บาส
ดูพริกดิ โอ้โห โอ้โห เออโอ้ดูดูดูการตำต้องต้องมีจังหวะการตำด้วยครับ
เจาะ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 ชิบแตกเลย
ได้อย่างใจได้อย่างใจเลย
ไอ้บอสระหว่างตามเส้นรอดิ ไอ้บอสระหว่างตามเส้นรอดิ เออเออ
เขินนะถ้าถ้าได้คนเขิน โจ
เจอ
ปกติร้านเปิดกลางโต๊ะกี่โมงครับ
หกโมงครึ่งครับ
หกโมงครึ่ง
เขาปิดร้านหมดแล้วจะตั้งโต๊ะแล้วครับ
อ๋อ คือต้องต้องรอเขาปิดร้าน
รอครับไปย้ายไปร้านใหม่ไม่มีคำว่าปิดมากินสั่งได้เลยจะย้ายนี่ก็ใกล้ๆกันนิดเดียว
อ๋อ เฮ้ยกลิ่นกลิ่นกลิ่นมากลิ่นแบบเดี๋ยวรู้เรื่องอ่ะ
เดี๋ยวรู้เรื่องมึงเจอแน่
เดี๋ยวรู้เรื่องเดี๋ยวรู้จักโจ๊ะโจ๊ะ
เดี๋ยวรู้จักโจ๊ะโจ๊ะ
โอ้ยอันนี้ตำอะไรเนี่ยตำพริก
ตำพริกครับ
ไอ้บาส โจโจ
เจอเจอ
ผมเป็นคนชอบกินเผ็ดมากเลยพ่อเอาเผ็ดจัดๆเลย
มึงเจอแน่มึงต้องลองนั่นแหละ
มึงเจอแน่นายมึงไม่ต้องท้ามึงเจอแน่
อันนี้แค่พริกแห้งใช่ไหมขอพริกขี้หนูรวมๆ
ปกติผมเป็นคนเหงื่อออกยากมากเลย
ใช่
ผมวิ่งสิบยี่สิบโลเหงื่อผมยังไม่ออกเลย
แล้วมึงเจอแน่นี่
เฮ้ยเหมือนมีคนหายว่ะ
ใครหาย
เฮ้ยเฮ้ยได้ไง
เตรียมพร้อมยัง
เออมึงเตรียมพร้อมยังเอาดิ
เออพ่อเรียกแล้วพ่อเรียกมายืน
พร้อมไหม
เหมือนเรา
พ่อเรียก
ยัง
กลัวเหมือนเรากลัว
แล้ว
ไม่ต้องกลัว
ไอ้ผมมึงโดนก่อน
โอ้ยโบทใส่พริกเพิ่มมาโบ
โอ้โห
ไป
เหมือนเหมือนท้าทายอ่ะท้าทายแล้วใส่อีกใส่อีก
เผ็ดกว่านี้มีอีกไหมแค่นี้ยังไม่ถือว่าเผ็ดจิ๊บจิ๊บ
กูเห็นพริกลอยมากูแบบโอ้โห ท้องกูทะลุแน่เลย
อันนี้คือน้ำอะไรพ่อ
น้ำตาลครับ น้ำตาลส้มครับนี่น้ำมะขามนะครับ
โอ้โห
นัวนัว
อันนี้ปลาแดกครับปลาแดก
ปลาร้า ปลาแดกปลาแดก
ปลาแดกเนื้อเจอเจอลูก
เฮ้ยทำไมรู้สึกมีแต่คนอยากถือกล้องมะไม่รอดพ่อพ่อบอกไม่รอด
ไม่รอดไม่รอดไม่รอดห้าคนไม่รอด
พ่อบอกไม่รอด
มาครบทีมมันละ
ไม่รอดครับต้องครบครับต้องโดนทุกคนครับ ไม่เอากล้องลงไปนะ
เอาธรรมดาก่อนอ่ะเจอเจอ
เย้
โจไปเลย
พ่อก็ไม่ธรรมดาเหมือนกันนะเนี่ย
พ่อไม่ธรรมดาเนี่ยพ่อที่เซเลบ
โจ๊โจ๊
เจอเจอ
โอ้ย
เจอ เจอมึงหนาวนะพุ่งมาลูกมาเร็วพุ่งตัวมาห้าตัวลูกสี่ตัวสี่ตัว
โจโจเต้นเต้นเต้นก่อน
โจโจ
โจ โจ
หนึ่งสองเจอเจอเจอ
อือหือ
อันนี้ก่อนหนึ่งสองสาม เอ้าเจอเจอเจอ
อืม
บอกเลยว่าอะไรไม่เปลี่ยนมาผ่าน เจอเจอแล้วมันจะตายนะสนุกลูกสนุก
ถึงถึงคิวกูแล้วใช่ไหม
มาแล้วครับมาห้าคนนะครับได้ห้าคนทำคลิป หนึ่งสองสามเจอ เจอมาครับมาก็มามึงเตรียมตัวพร้อมยำกินนมยาอย่างหนึ่งสองสามเจอเจอเลยมาไอ้ไว้ผู้หญิงมา
อ่า ไม่เท่าไหร่ก็คืออือร้อนตอนนี้ มาแล้ว
หนึ่งสองสาม เจอ เจอลูก
อื
สนุกลูกสนุกเดี๋ยวที่เรียนนะลูก
อ อ๋อ
ไอ้บอสไม่เผ็ดใช่ไหม
เยอะเยอะ เจอเจอมาห้าคนลงมาเจอห้าคนเลยมาเลยมามาฝาแฝดมาเลยหนึ่งสองสามเจอเจอโอเคลูก
มามาโจโจทีเดียวโจทีเดียว
โอเคครับผม
ขอบคุณมากนะครับสนุกนะลูกอย่าซีเรียสเอาคลิปแตกไปเลย
รสชาติ โอ้
อร่อย
พูดถึงรสชาตินะอร่อยแต่ ความร้อนนี่ไม่ต้องห่วงดูจากพริก ตอนนี้คือคนโคตรเยอะครับดู ยืนรอโอ้โห
บัตรไม่มีแล้วมึงอย่าบ้าคลิปมากเจอเจอด่าอะไรแค่นี้ขอบคุณมากนะครับไหวก็ทีขึ้นไหวเออทีขึ้นครับ
โจโจ นี่ขนาดยังไม่ได้อะไรนะมาถึงก็
มีคิ้วยาว
ด่าลูกค้าแล้วโอ้ของจริงโจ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 
มีคิ้วยาวครับนาวจะลอง มึงจะบ้าลาลามากมึงจะบ้าคลิปมากเจอเจอด่าไปแล้ว
ด่าแล้วเดินหนี
เฮ้ย ลูกค้าสวยนะนี่
ไอ้
เดี๋ยวเดี๋ยว
นะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
ด่าแล้วเดินหนี
คนละคนนะคนละคน
มามา อ้าวเรือเลยมาถ่ายด้วยกันหมดเลยมา โจโจ
โอ้ผมไม่ได้ยินไม่ได้ยิน
โจโจ คนที่ไม่มีบัตรคิวนะครับ ไม่มีข้อแม้อะไรทั้งนั้น
ครับผม
ไม่ได้เลยนะลูกโจโจลูกได้บอกแค่นี้นะครับ
เป็นพนักงานโจโจ้นะฮะ
แต่คลิป
วางเก้าอี้หนึ่งตัวต้องตะโกนโจโจ้หนึ่งที
ประกาศด้วยประกาศด้วย
โจโจ้อ่ะ
โจ
วางอีกตัวหนึ่ง โจ้โจ้อ่ะ
มึงเอาทุกตัวนี่เขามองมึงทั้งหมดอ่ะ
เฮ้ยเก้าอี้เอาเก้าอี้มาเก้าอี้มา ไอ้บ้าไปเอาเก้าอี้มาดิโอ้โหไม่เป็นพนักงานที่ดีเลยอ่ะมาเถอะ ฮะ ไอ้บ้าไอ้บ้าอู้อ่ะไอ้บ้าทุกคนทุกคนไอ้บ้ามันอู้อ่ะคิดดูดิโอ้โหเราเราเรามาช่วยเขาหรือมาเป็นภาระเขาเว้ย ฮะ
ช่วยช่วย
ช่วยเนาะ
ช่วยออกไปสักทีเถอะมึง
เฮ้ยโอ้เองก็ว่าไปนะ เฮ้ยโอ้โหมีไฟแล้วหล่อเลยมีไฟแล้วหล่อเลย ไอ้บาสค่าแรงเท่าไหร่อ่ะ
สามร้อยครับ
อ๋อสามร้อยวัน
แรงงานสามร้อย
ทำไมถูกจังอะครับคือแบบบริการดีมาก แต่ว่ามันเกินไปว่ะ จะไป โอเคครับตอนนี้เราก็
จากที่เราได้ชิมไปคำหนึ่งอยากจะกินต่อแล้วอยากจะกินต่อแล้ว
นั่งรอ กินไปคำเดียว เผ็ดเผ็ดจริงแต่คือตอน
เผ็ดแต่มันอร่อย
คือแบบจัดเก้าอี้ให้เขาเสร็จปุ๊บเขาก็มานั่งรออยากกินแล้วอ่ะ
ร้อย ตอนนี้เวลาเท่าไหร่แล้ว หกโมงครึ่งละ ดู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 คนเยอะมากเยอะมาก
คือพอผมประกาศว่า FADSAYONG เลี้ยงนี่พอผมประกาศ FADSAYONG เลี้ยงนี่มากันเต็มเลยวันนี้ FADSAYONG เลี้ยงครับผมเลี้ยงหมดเลยครับทุกคนเลี้ยงหมดเลย
นะ
FADSAYONG เลี้ยง
พูดอีกรอบที่ดัง
<laughs> เฮ้ยมาแล้วมาพอดีเลย
แฟนสยอง อ๋อมาพอดีเลย
เฮ้ยไวไวด้วย
โอ้โห
อืม
โอ้โห
เอาครับทุกคน อาหารมาเรียบร้อย
เอาครับทุกคน เอาครับทุกคนเริ่มเลยเริ่มเลย
เริ่มอะไรเราต้องชิมก่อนดิ
ชิมชิมชิม
อ๋อชิมเลยครับ
เราต้องชิมก่อน
ทีละอย่าง
เราเริ่มจากอาของของ
แต่ที่รู้คอหมูย่างเด็ด
เอ้า พ่อมาพอดีเลย
เอาเข้ามาพอดีเลย
เอามาก่อนเลยพ่อ
ว่าไง เจอ เจอ
เออ
เออของจริง
เริ่มจากคอหมูก่อนเลย
คอหมูย่าง
นี่ไก่ย่างเด็ด เขาพูดกัน
นุ่ม นุ่มคนคนนุ่ม
เดี๋ยวกูลองนี่ก่อน
นี่นะอ่าเป็นไง อ่ะเป็นไง
พี่กัน
อันนี้อันนี้
เขาเรียกเบอร์จากปากกึ่งนะ
หมึกหมึก
นี่หมูยอเว้ย
จากปากกึ่งนะเขาเรียกกันคือจบ
เป็นไง
อืม
ขอสั่งพริก
พูดอร่อยเลย
น้ำลายแตกซัวๆนะไอ้คนกินก่อนล่อใจเขาอะ
ผมใส่แล้วผมใส่แล้วผมไม่รอแล้วครับผมไม่รอแล้วครับทุกคน
ใช้พริกวันละกี่ตันเนี่ย
ไอ้เหี้ยทำไมเรียกนั่งมาสองตัวสามตัวบ้างเนี่ย
ผมลองผมลองน้ำนี้นะ
ของจริงครับทุกคน ยอมเลยอ่ะ
ไก่ไก่
แฝดสี่เลยเหรอโจ๊ะโจ๊ะเลยแฝดสี่เลย
สาวแปดสองครับ
แฝดสองไอ้คนนั้นไม่แฝดเลย
เพื่อนเพื่อนหมดเลยครับ
เออ
เป็นไงพ่อพ่อแยกไม่ถูกอ่ะ
แยกไม่ถูกนึกว่าแปดสี่
แล้วก็แฝดสี่มันนั่งติดกันเสี้ยเดียวกัน
ผมหล่อทุกคนมาครับ
รอเดี๋ยวไม่เจอเดี๋ยวก็ขอถ่ายรูปมึงไม่ได้กินข้าวอิ่มหรอกเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก็
เฮ้ย
พ่อบอกเดี๋ยวเขาขอถ่ายรูปไม่ได้กินข้าวอิ่ม
มึงกินก่อนมึงรีบกินรีบกินรีบ
เฮ้ย เดี๋ยว test test ก่อน test ไก่ก่อน อืม
โอ้ย โอ้โหทุกคน ดู โอ้โห โฟกัสไหมโฟกัสกุ้งกุ้ง โอ้โห
กินมาไม่ได้กินเลย
สุดยอดเผ็ดอร่อย
เอาความจริงเอาเอาเอาคือแบบรสชาติใช่ไหม อร่อยแต่ แต่รสชาติคือเขากลมกล่อมใช่ไหมคือเขาใส่พริกเยอะเขาก็คือเขาใส่น้ำตาลเยอะใส่อะไรเยอะนะให้มันแบบพอดี
ใช่ ใช่มันอร่อย
มันเยอะตามปริมาณ
บอกเลยว่ามาม่าเผ็ดมาเลยนี่ขี้ขี้ไปเลยเด็กๆอนุบาลไปเลย อือหือ น้อยครับเอ้ยไก่สุดยอดกินแล้วบินได้บินไม่ได้ไม่ต้องกินแม่งไม่มีใครสนใจกล้องเลยแดกกันชิบหายหมด
เดี๋ยวกินเสร็จแล้วจะมารีวิวให้อยู่อีกรอบหนึ่ง
อ่าขออนุญาตกินก่อนนะ
ใช่ใช่
อร่อย
กำลังมันเลย โจโจ แจ๊ะแจ๊ะนี่ลูกลูกพ่อโจโจลูก
ตัวกินเศรษฐีพ่อโจโจ้
เจ๊เจ๊
นี่
เออนั่นนะ
ลูกแจ๊แจ๊
ร้านใหม่แล้วฝากร้านใหม่แล้ว
ร้านใหม่พี่อยู่ตรงซอยพหลโยธินสามเจ็ดทับหนึ่งนะคะ อยู่หลังไปรษณีย์
ครับผมวันนี้เท่าไหร่ครับ
ขอแจ๊แจ๊หน่อย
ไปเปิดตรงนู้นนะวันที่หนึ่งธันวา
หนึ่งธันวา
แต่แต่จะย้ายยังยังยังไม่แน่นอนแต่ที่เจอกันที่นู่นก็คือวันที่หนึ่งธันวา
อ๋อแน่นอนคือหนึ่งธันวา
แน่นอนใช่ค่ะ
ขอแจ๊แจ๊หน่อยดิ
แจ๊ะแจ๊ะนะครับ
ฝากด้วยนะคะ เจ๊เจ๊
เจ๊แจ๊ะโอเคครับผมขอบคุณครับอ้าว
เออ อร่อยจัง
อ้าวมึงนี่กินอย่างเดียวเลยโอ้โห
A few moments later.
เขาเหมือนจะไม่ได้ตั้งใจจะมาถ่ายคลิปนะครับเขาตั้งใจจะมากินกันนะครับสองคนนี้
ชิมอยู่
ดูดูความเสียหายกันดีกว่า เฮ้ย
แต่แค่มัน
นี่มันซากไดโนเสาร์วะเนี่ย
ไม่แต่แค่มันมันมันติดลมไปหน่อยมันอร่อยไงก็เลยซัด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 ให้เกลี้ยงเลย
ทุกคนไม่กินไม่รู้หรอกว่ามันอร่อยต้องมาลองครับ
ไดโนเราถอยแล้วเนาะ เออถอย
เรามาถ่ายคลิปไง
เราทีมเดียวกันอีกแล้ว
เรามาถ่ายคลิปครับทุกคน
เราทีมเดียวกันคือตั้งใจถ่ายคลิปอืม
อ้าวเหรอ รู้ว่ามากินนะเนี่ย
เจอเจอ
เดี๋ยวแล้วพ่อพ่อพูดคลิปฝากกดไลค์กดแชร์
ปิดคลิปเลยฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยครับ
เอาจอยลูก
พ่อเลยพ่อเลย
เอาเอามากดไลค์กดแชร์
อ่ากดกดติดตาม
กดติดตาม
อ่า
FADSAYONG Channel โจ๊ะโจ๊ะ
โจ เฮ้ยต้องเปลี่ยนชื่อข้างหลังเราเป็นโจโจ
โจ๊ะโจ๊ะมุมแรงใช่ไหมเอาธรรมดาก่อนเอาธรรมดา